นานๆได้มาเจอเพื่อนทักที นี่ก็จะกลับจะกลับจะกลับ ทีตัวเองไปบ้านเพื่อนแล้วนี่ไม่เคยบ่นที่มาด้วยกันอย่างนี้นะนานๆเจอเพื่อนนะมาด่าต่อหน้าเพื่อนให้อายเขาโอ้
ก็อยู่บ้านก็พูดอย่างนี้อ่ะ
อยู่บ้านรู้ว่าพูดอย่างเงี้ยด่าอย่างนี้แต่มาอยู่ต่อหน้าเพื่อนนะให้เกียรติกันหน่อยต่อไปนี้ไม่เอาแล้วต้องตั้งกฎใหม่แล้วฟังเลย อย่าด่าผัวต่อหน้าเพื่อนบ้านเรือนนี้ต้องสะอาดอย่าตวาดลูกผัวต้องทำตัวเป็นเท้าหลังอย่าเสียงดังเวลาใช้ทำตัวเป็นแม่พระแพ้ชนะนิ่งเอาไว้ใจกว้างเหมือนท้องฟ้าใหญ่ไม่นินทาว่าผัวตนทำตัวนะให้ดูสาวผิวขาวๆนี่ผัวชื่นใจแค่นี้แหละผู้หญิงไทยอ่ะถ้าทำได้เนี่ยผู้หญิงดี ต้องโดนซะบ้าง
เหรอ ฮะ เงินทองเนี่ยให้เมียบ้าง มึงอย่าอ้างว่าต้องใช้เมียขอมึงก็ต้องให้ถ้าไม่ให้บรรลัยกันบ้านเรือนเก็บทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์กูเนี่ยทำสะอาดกิ๊บมึงก็คิดจะทำรกไม่อยากให้เมียด่าอย่าปากหมาพูดนั่นนี่ พูดมากเหม็นขี้ฟันพูดทุกวันรำคาญใจ ทำพูดเหมือนกูแก่กูเหมือนแม่มึงตรงไหนเรื่องมากชอบวุ่นวายเดี๋ยวมึงตายไม่รู้ตัว ไป ขับรถ
โอเค
สักทีไหมเนี่ย